อันนี้ก็เป็นนะครับ MY High Country นะครับ ก็ รถคันนี้สมบุกสมบันครับนะฮะอันนี้วิ่ง160,000กว่าแล้วนะครับนะฮะ ก็ เจ้าของรถนะครับก็ใช้รถเขาเรียกว่าสุดเหมือนกันครับพังมาทุกอย่างเลยตอนนี้ก็เรียบร้อยแก้ไขระบบนะฮะ ตั้งแต่เกียร์นะครับ ตัวขับซีนะครับ แล้วก็ พวกตระกูลเพาอะไรเงี้ยเราก็ service ให้ใหม่หมดเลยนะครับทีนี้ก็เข้าสู่ระบบของการดูแล service นะฮะเหมือน เรียกว่าตามระยะนะครับเราก็ ดูแลให้หมดตอนนี้ซ่อมจบเรียบร้อยครับลองวิ่งทุกอย่างโอเคนะครับนะฮะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเงียบกริบระบบนะฮะเข้าได้ปกติหมดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เข้าปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เข้าหมดแล้วนะครับ นะครับ นะ นี่ครับ นะครับตอนแรกระบบก็เข้าไม่ได้นะครับแล้วก็ มีปัญหาตอนนี้ นะครับแก้ให้จบเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวส่งรถแล้วครับสวัสดีครับ